นี่แหละพริกอัน บ่แม่นพริกจินดาเด้เนาะ ป้าสังเนาะ มาเก็บพริกเด้อพี่น้อง ให้ซิมฟรีเด้อ คันบ่เผ็ด คันบ่เผ็ด <laughs> ให้กินเบิดกะต่านี่แหละเนาะ ซิมฟรี เก็บผักอีตู่ไปปลูกพี่น้องเอ้ย เว้าอยู่กับต้นหมากรากไม้นี่ล่ะ เฮาเว้ากับเรื่องผู้อื่นบ่ได้ เขาสิปรับสิไหม <laughs> สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนล มาเที่ยวป่าเที่ยวดง บ่อึดของอยากของกินดอก กบเบิดแล้วบ่ป้าสัง กบเบิดแล้ว กับข้าวไงคือว่าอันน่ะ จ่งไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มัน นี่ล่ะ พริกบ้าน เผ็ดแปะตาย ไม่ใช่พริกจินดานะคะเพื่อนๆ ค่ะ นี่แหละพริกบ้าน เขาเรียกพริกช่อบ่ พริกช่อ ดูใบมังลัก งามจัง จะขอเพิ่นไปปลูกอยู่นี่ ขึ้นมาเว้ามาว่ามาจา บ่ให้เว้าเรื่องของกันก็บ่ได้เว้า บ่เคยได้เว้าเรื่องของผู้อื่นเด้อ ไปนำป่านำสวนจั่งซี้ล่ะ มาล่องป้องแป้งไป เสียดายอันต้นบักฮุ่งโค่นหลายเนาะ ป้าสังเนาะ ฝนหึมบางหัน บัก ปลูกเอาใหม่อยู่แหละ อันนี้มันเป็นดินโพนหรือดินหยังนี่
มันเป็นดินอัน ดินสา ดินภูสา
นี่แหละ พี่ดุษณีก็บ่มีอิหยังดอก มาเล่นนำพี่นำน้องก็คุยกันไป เฮ็ดคลิปส่งเจ้านายไป ไผสิว่าบ่มีสาระก็จะว่าโลด บ่ว่ากันเด้อ นี่ล่ะเขาเอิ้นผู้เฒ่า เขาเอิ้นผู้เฒ่าอันกะโหลกกะลา เอาอัน คันเอาน้ำขังไว้มันก็สิ อันนี้อยู่ตัวในผักอัน
เขาขึ้นมาจากมันสิตายกันเลย มันสิมัน
ไม่ได้พูดถึงใคร ไม่ได้พูดแล้วเว้าถึงพ่อใหญ่เฮา ปล่อยไปตามอันนี้ล่ะ ปล่อยน้ำ น้ำ คือว่าน้ำฝั่งนี้ คือว่ามันออกบ่ดีคือฝั่งนั่น น้ำเจาะ
ดีตัว
ดีน่ะ เสียดายพี่ดุษณี แรงถอย ที่เนี่ยเก็บพริกได้แล้วก็ไป พริกเข้าฮ่มเนาะเฮา ไปตามประสาเฮานี่แหละ นำดงนำป่า ถ่ายกบ ถ่ายเขียด ถ่ายหมู ถ่ายหมาไปเรื่อยๆ ตามธรรมชาติเฮา เพื่อนๆ ก็เข้ามาเบิ่งให้กันและกันนี่ล่ะ พวกนี้น้ำดี น้ำดี พริก สวนใหญ่อยู่ทางพุ้นบ้านหนองเหียแม่นบ่ สวนใหญ่ เก็บจักรอบแล้วบุนี่ จักอันนี้บุนี่ เดี๋ยวมื้อแลงพุ้นล่ะ แดดอ่อนๆ พุ้นล่ะ จั่งสิออกมาเอาเบี้ยผักอีตู่ไป เอาเข้าไปในฮ่ม ไปในฮ่ม จบอยู่ที่ตรงร่ม นี่ก็มีอยู่สวนนี่ สวนน้อย สวนนั่น สวนบ้านหนองเหียจักไร่ปะสัง
บ่หลาย บ่หลายไร่ บ่หลายเด้ บ่ไร่ สามงานนี่ล่ะ
จบคลิปนี้ 3 นาทีก็พอเนาะพี่น้องเนาะ